เสียงขึ้นกระชั้นชิดเลย ชิบหายแล้วมึง โอ้ย เยอะมากเลย มันไล่เลยวะ กัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับ อ๋อ เอาจนได้ครับ แต้มแรกมาแล้วครับโอ้โหตีสองไม้โดนแล้วครับเนี่ยเป็นร่อง ช่วงนี้ลมมันแรงครับเราต้องหาที่หลบตีครับ ให้มันเป็นกระบังลมเนี่ย ปลาจะอยู่ตามร่องเนี่ยครับด้านนอกนี่ไม่มีสิทธิ์กินแล้วครับ ลมมันแรงเราก็หาตามร่องตามข้าง ริมตลิ่งนะครับปลามันจะแอบอยู่นะครับ ได้มาแล้วครับ แต้มแรก โอ้โหสองไม้พลุเลยครับ มาแล้วครับ นี่ครับ มินินะครับมินิ3 เซนนะครับ นี่ครับมินิ3 เซนนะครับเต็มปากเต็มคำครับมินิ3 เซนนะจ๊ะเหยื่อออสเพชรบุรีตัวใหม่นะครับเช้านี้ครับมีตัวเป็นโดนครับ สวัสดีครับ ครับเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ของผมนะครับก็เป็นวันหยุดอีกวันก็ออกเช้าๆครับ ไม่พลาดนะครับออกเช้าวันนี้อากาศดีครับลมค่อนข้างจะแรงนิดนึงครับ การตี control เหยื่อก็ลำบากนิดนึง เราก็หา มุมหาอะไรหลบลมนะครับตามซอกตามหลืบ ปลาจะขึ้นอยู่ตามริมตลิ่งนะครับไล่กินลูกปลาเราก็สังเกตดีๆนะครับ อย่าเข้าหมายถูกนะครับเข้าหมายเป็นนะครับมีตัวเป็นโดนนะครับมาแล้วครับ นี่ครับก็ มินินะครับมินิ3 เซนนะจ๊ะเหยื่อออสเพชรบุรีครับแต้มแรกครับเช้าครับมีตัวเป็นโดนครับ ฝากผลงานด้วยนะครับเหยื่อตัวใหม่ของค่ายออสเพชรบุรีนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับเช้านี้ ติดอะไรวะ ใครเล่นแล้วมั้งเนี่ย มันกัดฟรีเลย กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ มาแล้วครับ ว้าวไซส์สวยแล้วครับ รออยู่พักนึงครับ นี่ครับมินิ3 เซนครับหมายข้างทางครับ เอาจนได้ครับ มินิ3 เซนนะครับเดี๋ยวครับ นี่ครับ มินิ3 เซนนะจ๊ะ เนี่ยเป็นหมายข้างทางครับล่อไป สองลำไม้ครับมีตัวโดนครับ ได้ครับแต้ม ครับ ผมขอย้ำที่ภาพครับ หมายแต้มแล้วครับแต้มที่2ครับ หมายเดิมๆนะครับมีตัวโดนครับ